ใครครอบครองเลขศูนย์สามหรือสามศูนย์นะในทะเบียนรถในเบอร์โทรศัพท์นะ ระวังสองเรื่องถ้าเป็นทะเบียนรถเนี่ย เลขที่มีเลขศูนย์สามหรือสามศูนย์เนี่ยระวังหลับใน ระวังเหมือนกับ วอกแวกสมาธิสั้นแล้วก็มองอะไรแบบไม่เคลียร์ไม่ชัดมันก็เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ บางคนอ่ะขับรถศูนย์สาม สามศูนย์น่ะมีสองอย่างคือมุทะลุมากหรือก็ก้าวกลัวมากแล้วจังหวะรถมันไม่ได้มันก็จะเสี่ยงมากนะการที่อยู่บนรถสามสิบหรือศูนย์สามนี่ต้องคอยแบบระวังทุกกระเบียดนิ้ว ถ้าอยู่ในเบอร์โทรศัพท์เนี่ย อารมณ์แปรปรวนพอสมควรโกรธง่ายแล้วก็บางครั้งเลยเนี่ย ใช้เบอร์โทรศัพท์ศูนย์สาม สามศูนย์อยู่อยู่ก็เมออยู่บ่อยๆแล้วชีวิตมันก็เหมือนกับรุ่มๆดอนๆไปไม่ค่อยถึงไหนเพราะว่ามันขาดความทะเยอทะยานดังนั้นพยายามเลี่ยงการใช้แต่ส่วนใครที่อยากได้เลขที่ดีที่สุดนะนะ ให้ปรึกษาอาจารย์อาจารย์จะหาให้ทั้งเลขโทรศัพท์แล้วก็ทะเบียนบ้าน